และ วันนี้ก็ จะพามาดูลุงกับป้าแล้วก็คุณแจ็คเก็บผักกูดนะครับ เมื่อกี้มัวแต่นั่งคุยสนทนากับคุณแจ็คเรื่อง โควิดที่สมุทรสาครนะครับ ก็เลยลุงกับป้ามาก่อน เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าเก็บประมาณไหนขนาดไหนนะครับ มัวแต่คุยเรื่องโควิด <laughs> โควิดสมุทรสาคร
คุยโควิดกันซะ
ครับ โอ้มีตะกร้าสะพาย
ใช่ค่ะ
นะครับ
ไม่ต้องเดินไปเดินมา
อ๋อ ตะกร้าสะพายใส่เอวเลยนะครับ
ใส่เอวใส่บ่าแล้วแต่ถนัด
แล้วแต่ใส่บาก็ได้นะ
เดี๋ยววันนี้ จะเดินถ่ายกับลุงณนะครับ เดี๋ยว ลุง เก็บยาวประมาณไหนเนี่ย เอาไปแต่งอีกไหมเนี่ย
ไม่แต่งค่ะ
ไม่แต่งแล้วเก็บเลย
ไม่ได้ตัดโคนมัน
อย่างนี้เลย
ไม่ตัดไม่ตัดเอางี้เลยครับ
แต่งอีกเลยไม่ตัด ส่งไปอย่างนี้เลย
ครับเอางี้เลย
ว่าไอ้ที่ว่าเขาเอาเป็นกำคือกำประมาณนี้แหละครับ
เนี่ยประมาณเนี้ยเนี่ย
อันนี้คือกำไปแล้วก็ส่งประมาณนี้เลย
กำ ประมาณเนี้ยกำแล้วเนี่ยใช้ได้เลยใช้ได้เลยไปถึงชุบน้ำได้เลย
อ๋อ อันนี้กำกี่บาท
10 บาท
กำ10 บาทโอ้ใหญ่เหมือนกันเนาะ
10 บาทใหญ่
แม่ค้าก็เอาไปแบ่งอีกไหม
ส่งเขาแล้วเขาขาย
แม่ค้าเขาก็ไปแบ่งอีก
อ๋อแม่ค้าน่าจะแบ่งเป็น2 กำ
ใช่เขาก็ไปแบ่ง
โอ้สวยมากเลยลุ
บางทีเขาก็ 3 กำแบ่งออกมากำหนึ่งอะไรเงี้ย
งขนาดลมแรงแล้วผักกูดยังสวยขนาดนี้เลยเหรอ
ครับ
เมื่อกี้มัวแต่สนทนาเรื่องโควิด
อ๋อโควิด
<laughs> ที่สมุทรสาคร
ใช่มาบ้านเราแล้วแย่แล้ว
นี่นะครับโควิดระบาดก็มาปลูกผักกูด ส่งขาย <laughs> โอ้ยลูก
โควิดระบาดก็มาปลูก
ธรรมดาลมมันเหนียวไม่ใช่เหรอนี่แค่ อันนี้ แค่ดึงออกมาก็หักแล้ว
ครับฮะกรอบกรอบ กรอบมาก
วันนี้เดี๋ยว
ไอเด็ดเอา
วันนี้มาเก็บผักกูดไกลนะครับอยู่หนองรีนะครับ โอ้ออกเยอะเหมือนกันนะลุงเนาะยอดเยอะมากเลยอ่ะ
ที่นี่มันหนาวท่านนะหนาวท่านก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ก็พอมีปานกลาง
ลุ
ครับ
งอันนี้ที่มันออกเยอะอย่างนี้ทำยังไงเนี่ย
ก็เก็บเนี่ยทุกวัน
เก็บอย่างนี้ทุกวัน
ทุกวันเก็บทุกวัน
ใส่ปุ๋ย เดือนหนึ่ง
ใส่ปุ๋ย
ปุ๋ยอาทิตย์นึงมั่งอาทิตย์กว่ามั่งแล้วแต่
อาทิตย์กว่าปุ๋ยนี่คือปุ๋ยเคมีใช่ไหมครับ
เป็น
ปุ๋ยเคมีมั่งปุ๋ยขี้ไก่มั่งแล้วแต่
อ๋อ
ผสมกัน
สุ่มกัน
บางทีก็2-3
นี่นะครับที่มา
อาทิตย์ครั้งหนึ่ง
ครั้งที่แล้วก็คือ ไม่ได้ดูตอนเก็บเนาะวันนี้เลยมาแก้ตัวใหม่
<laughs>
<laughs> เพราะไปสวนไหนก็ต้องได้ทำคลิปตอนเก็บนะครับ
ตอนเก็บ
เป็นการโปรโมทเพจคุณแจ็คเข้าด้วยเพจอะไรนะ
บ้านสวนผักกูดครับ
บ้านสวนผักกูดชลบุรี
สวนผักกูด
บ้านสวนผักกูดชลบุรี อยู่แถวนี้ เขาปลูกเยอะลุงพอรู้จักไอ้ สวนแถวนี้อีกไหม
แถวนี้เหรอแถวนี้ก็มีแถวช่อง
ครับ
ก็มีสวนนี่มีเม
มะเฟือง
อ๋อ
เมไปมาป่ะ
ตรงไหน
ตรงเนี้ยตรงหัวโปกอ่ะ
สวน ตรงหัวกก
ยังไม่รู้จักเลยถ้าไม่มี
เอ๊แต่ผมเห็นคลิปเห็นคล้ายๆเหมือนลงไปนะเหมือนลงไปนะ
ไม่รู้ก็ใช้เพจอะไรเราไม่รู้นะ
อ๋อไอ
มันก็ลงอยู่อะ
วิ่งน้ำด้วยนะ
ไหน
มีวิ่งน้ำแล้วมีป่ากล้วยนะมีป่ากล้วยด้วยนะ
ยังมีป่ากล้วยเล็บมือนาง
ไม่นะฮะ
ยังไม่ได้ไป
ไม่ยัง
ยังไม่ได้ไปอ่ะ
ครับ
เนี่ยสวนก็อยู่ตรงเนี้ย
สวนอยู่เนี่ยข้ามฝั่งเนี่ยข้ามฝั่ง
ข้ามสี่แยกนี้ไปหรือเปล่า
ข้ามฝั่งไปอยู่ตรงศาลเจ้า
ตรงก็มีศาลเจ้าแล้วก็เลี้ยวซ้ายไปเลี้ยวซ้าย
อ๋อ
บ้านเขาเลี้ยวซ้ายเราไปเราก็ไปขวา
อยู่แถวนี้เขาปลูกเขาดูแลเขาก็ดูแลเหมือนกันนะลุง
เหมือนกันนะครับ ใช่กัน แต่บางเจ้าเขาก็ทำเป็นร่อง เดินตามหวาน อันนี้ผมปลูกเป็นแปลงเลยพื้นเลยยืนเป็นแปลงเลย
อ๋อ เป็นแปลงครับดูนี่ยอด
เป็นแปลงเลยใช่แล้วเราก็เดิน
ดูนี่ครับ
ไปตามหวาน
ยอดผักกูดสวนลุงณนะครับ สวนลุงณหรือว่ายอดผักกูด ที่บ้านสวนผักกูดชลบุรีนะครับ <laughs> ไปโพสต์ในเพจบ่อยๆดิมีผักกูดขายทุกวันอย่างเงี้ย <laughs> เห็นไหมอยู่ภาคใต้อะไรเขาโพสต์ขายต้นน่ะขายต้นขายยอด
อืม
เขาก็อยากขายนะแต่ต้นเรามันน้อย
ครับ
ต้นน้อยต้นน้อย
วันนี้เขาเก็
เดี๋ยวซื้อต้นแล้วเราก็ไม่มียอดเก็บ
บกี่กิโลลุง
มันก็
ทิ้งหนึ่งกิโล
วันนี้จะเก็บเอากี่กิโล
บางทีก็ได้ 30 โลนะ
มันเป็น บางทีก็ 30
30โล
บางทีก็ไม่ถึงบางทีก็ฝ่า
ถ้ามีคนช่วยมันก็ได้นี่มัน
อ๋อ อืม
คนช่วยไม่อยู่ซะวันนี้
รวมด้วยไม่เยอะ
ช่วยไม่อยู่
อันนี้คือเก็บออกจากสวนปุ๊บก็ขายได้เลยเนาะไม่ต้องไปกำ
ช่วยไปลงเลย
ขายได้เลยไม่ทำเลย
ไปอะไร คือแพ็คพร้อม
ใช่เนี่ยถึงนี้ไปนี่ชุบน้ำไปเลยใส่ถุง
นี่นะครับ การเก็บผักกูดอยู่นี่ลุงก็จะมี ภาชนะก็คือ อันนี้กะละมังเนาะตะกร้าหรือตะกร้าเนาะผูกติดเอวเอาไว้นะครับ
ครับ
แต่ละคนต้องมี หนึ่งอันนะครับแต่วันนี้ผมไม่มี <laughs> อาศัยเก็บใส่กับลุงเนาะ <laughs> นี่แหละคลิปผมจะถ่ายแบบธรรมชาติเงี้ยไม่ต้องตัดต่ออะไรเงี้ยถ่ายยังไงลงอย่างนั้น ไม่มีทางเดินไปเนาะลุง
มันจะมีวาง
จะมีเป็นหว่างทางเดินไอ้นี่
แต่ที่นี้แบบ
เราเดินทุกวันไงมันจะ
เพราะว่า
อืม
มีร่องเดินอยู่
ผม ปลูกเป็นแปลงแบบพื้นเลยมัน
อ๋อ
ทำยาก
เนี่ยแล้วจะมีเป็นทางเดิน
บางเจ้า เขาก็ทำร่อง
นี่นะครับมันสร้างรายได้ได้จริงๆครับ ลุงณ confirm เมื่อกี้ก็เพิ่งไปส่งมาเนาะลุงเนาะ
อ่ะ
ครับ
วันนี้เมื่อกี้ไปส่งมา
ครับครับ
กี่กิโลครับ
ครับ มันตรงเป็นถุงอ่ะเป็นถุงอ่ะ
วันนี้เอาไป
อ๋อเป็นถุง
20 กว่าถุงวันนี้
ประมาณ
20กว่าถุง
ครับ
ถุง
50 กว่าโล
50กว่าโล 20 กว่าถุงถุงละกี่บาท
ส่งเขาถุงละ100
ถุงละ100โอ้โห
ผมไม่รอด
ถุงละ120ถุง
เขาขายต่อก็120
ถุงละ120ถุงนะครับวันนี้ลุงเพิ่งเอาไปส่งฟังดูนะครับ
ครับ
บวกลบคูณหารดูนะครับ
จะไปให้เขาบวกเยอะ
<laughs> อยู่ได้สบาย
ก็หาเราได้อะไรได้ดี
<laughs> เดี๋ยวอะไรนะ กรมสรรพากรจะถามหาภาษีเหรอ
เก็บภาษี เสียภาษีรายได้
โอ้ขนาดลมแรงมันเปราะขนาดนี้แล้วลมไม่ค่อยแรงมันจะเปราะขนาดไหน
กรอบฮะถ้าอย่างนี้อยู่ที่การใส่ปุ๋ยครับ
โดนแรงไม่ได้นะฮะป๊อกป๊อก
อ๋อวิธีการใส่ปุ๋ย
ใช่ถ้าเราใส่ปุ๋ยบ่อยอย่าให้ขาดมันจะกรอบ
อ๋อ
มันไม่เหนียว
โอ้
ครับมันจะไม่เหนียว
ไม่เหนียว
ครับ
ดูลมแรงดึงออกมาหักโป๊ะหักโป๊ะเลย
ครับ
ใช้หักเอา
เอ๊ะ
แบบเอามือแหย่แบบเงี้ยเราจะใช้มือหักอย่างเงี้ยเนี่ยใช้นิ้ว
ไหนครับ
ใช้มือหักอย่างนี้
หัก
กรอบกรอบมาก ถ้าปุ๋ยไม่ถึงมันก็ไม่ค่อยกรอบจริงๆ
อ๋อ
เนี่ย
ปุ๋ยไม่ถึงไม่ค่อยกรอบ
เพราะนั้นเราจะใช้มือหักเอา ถ้าไปดึงมันไม่ได้
คุณป้าชื่ออะไรเนี่ยผมยังไม่ได้รู้จักชื่อเลยรู้จักแต่
รู้จักลุงนาคนเดียวก็พอแล้ว
ลุงนะ ลุงนะครับ <laughs> คุณแจ็ค
รู้จักลุงนาคนเดียวก็พอแล้ว
นี่เผื่อไปเจอเดี๋ยวผมจะได้ไปเจอในตลาดผมจะได้เรียกชื่อถูกไง <laughs>
ป้าพูนศรี
ฮะ
ป้าพูนศรี
ป้าพูนศรี
แล้ววันนี้หยุดงานไหม
ไม่อยู่แล้วก็เพิ่งออกมาเนี่ยเขาบอก
เหรอ
นี่นะครับอู้ยอดตรงนี้เยอะเลยว่านี่ เห็นนะครับยอดผักกูดงามๆนะครับ อยากกินผักกูดงามต้องมาที่หนองรีนะครับ ที่สวนผักกูดชลบุรีนะครับก็มีผักกูดขายนะครับ
ลงเพจไปคนติดต่อมาซื้อไอ้นี่เอายอดไปขาย
เอ๊ะ ไอ ที่เห็นผู้หญิงลงในเพจ นั้นเป็นสวนเดียวกันหรือเปล่า
อันนี้จะเป็นหอยเมย์ป่ะไม่รู้ที่ว่า
ที่
ไม่ใช่ในสวนกล้วย
หอยเมย์พอก็ลงอยู่
อ๋อ
ในใช่ลงในต้นกล้วยพอทักมา
ใช่ใช่ใช่
พอทักเขาบอกว่าทักมาแล้วทักมาแล้วเฮ้ยสวนเดียวกันกับไอ้สวนคุณแจ็คก็บอกว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่อยู่ตรงนี้เอง
แต่ ว่า
ที่ว่า
อ๋อ
หอยเมย์
เขาบอกว่าทักมาแล้ว
คนที่เขาเก็บมาส่งที่นี่แหละ
อ๋อ ของเขาปลูกไม่ได้เยอะขนาดนี้เลยครับ
แต่ของเขาไม่ได้มีใบเขียวอย่างนี้นะเขาเก็บแล้วมันจะเหลือแต่ตอใบน้อยมาก
อ๋อ โอ้ นี่นะครับ ก็คือยอดออกเยอะจริงๆเนาะ
เยอะอยู่ครับ
แสดงว่าเมื่อวานเก็บ50 โลแล้ววันนี้ยังมีเหลือเก็บอีกเยอะ
ไม่ก็เก็บไล่มาไม่ได้เก็บ
อุ๊บป้าผมดึงมาได้ทั้งต้นเลย
นั่นเอา ต้นไปปลูกเลย
First in first out
<laughs>
เอาต้นไปปลูกเลย
อ๋อมันตายแล้ว
ไม่ตายเนี่ยตอ
เนี่ยมันไม่ตายเนี่ยยอ
ตะงอยมันกำลังขึ้นเนี่ย
ดมันยังอยู่
เนี่ย เนี่ย เนี่ยอันเนี้ยเนี่ย
เนี่ย
อะไรนะได้
อุ้ยแมวอุ้ยตกใจแมว <laughs> คิดว่า นี่นะครับแมวนะครับ
หน่วยงานสำรวจ
จะวิ่งตามตลอด
แรงงานสำรวจ
อันนี้ทีมสำรวจ
แรงงานตำรวจ
ตามก้นไปเรื่อย
สำรวจหนูสำรวจ
<laughs>
เผื่อมีงูมีอะไร
สำรวจงู
กัดแหลก
ในสวนผักกูดนี้เคยเจองูไหมครับ
ไม่เจอ
ไม่เจอ
ไม่เจอครับแมวเอาไปกินหมด
โอ้แมวเอาไปกินหมด
แมวเป็นหน่วยลาดตระเวน
เลี้ยงกี่ตัวนี่
สามค่ะ
อ๋อเวลานี้มันชอบเดินตามมาอย่างนี้เหรอ
ใช่
ก็เดินตามถ้ามีอะไรไม่ได้นะมีอะไรมาไปก่อนแล้ว มันคาบไปแล้ว ไม่ต้องกลัวงูกัด
โอ้แสดงว่า วิธีการดูแลแบบนี้ให้ยอดดีจริงๆเนี่ย
ครับพยอดดี
เมื่อวานเก็บ50 โล โอ้ถ้าเมื่อวานเก็บเท่าไหร่นะประมาณ50 โลเนาะ
ประมาณนั้น
มาวันนี้ยอดยังเหลือเพียบอีกเลยเนี่ยดู
ครับ
เก็บหมดไม่พอไม่ได้เก็บทีเดียวทะลุ
อันนี้ต้องเก็บไล่มาตั้งแต่นู่น
อ๋อ
1 2 3 4
ไล่มาเดี๋ยวชนตรงนี้แล้วก็กลับมาทางนู้นอีก
5 แล้วก็วนกลับไป
อ๋อ
แล้วก็วนไปเก็บทางนู้นอีก
จะไล่มาจากฝั่งนู้น
ครับ แล้ว เดี๋ยวพอมาชนตรงนี้
First in first out
ชนมานี้แล้ว
เราก็ตามไปเก็บตรงนู้นอีก
อ๋อ
ครับเก็บทุกวัน
เคยมี แจ็คได้เข้าไปอ่านในไอ้นั่นไหมในคอมเมนต์ในเพจอะที่เขาถามว่าเขาปลูกหนึ่งไร่จะสามารถเก็บทุกวันได้ไหมนั่นเห็นไหม
อ๋อ
ก็
ทุกวันได้แต่มันเก็บเยอะไม่ได้
เลยตอบเขาไปว่าไม่น่าได้มันต้องมีแบบสักสองแปลงเนาะ
ครับ
สลับกันเนาะ
แต่มันเนี่ยตรงเนี้ย2
ได้อยู่แต่
ไร่กว่า
ต้องเก็บน้อยอะ
ต้องเก็บน้อยใช่ไหม
เกือบ3 ไร่นะแต่เพราะตรงนี้ เก็บมา เพราะมันห้อยลงไปนู่นนะ
โอ้ยอยู่ที่บ้านเนี่ยถ้าผมมีที่ใกล้น้ำเนี่ยผม ปลูกแล้วเนี่ย พอดีที่นาผมมี
พวกนี้มันถ้ามีน้ำมาปลูกได้
บ้านอยู่ไหนอ่ะ
อยู่บุรีรัมย์ครับ
อ๋อ ตรงนี้
พอด
ถ้าติดคลองก็ดีอะเนาะ
ี มันติดคลองแต่ไฟฟ้าไม่ถึงครับ
เนาะอ๋อ
มีที่หนึ่ง
มันไม่ดีตรงไฟไม่มีอะนะ
ครับ
ไปปลูกที่บ้านนี่พี่
ผมเคยคิดจะปลูกตั้งแต่ตอนทำ YouTube แล้วนานแล้ว แต่พอดีมันอะไรมันไม่อำนวยสักทีสักอย่างก็เลย
ถ้ามีน้ำก็ได้
ครับ
พวกนี้ไม่มีน้ำอยู่ไม่ได้
เดี๋ยวผมจะได้ไปเยี่ยมสวนบ้าง
ก็ไปเที่ยวสวน
<laughs> เดี๋ยว
ไปแถวนั้นบ่อย
อ๋อไปทำอะไร
อันนี้มันขึ้นไปเที่ยวอีสาน
ไปเที่ยวเนี่ย
ไป
บ่อย
เที่ยวอะไร
เพื่อนผมอยู่สุรินทร์
บุรีรัมย์ไอ้เนี่ยไอ้สุรินทร์
อ๋อเพื่อนอยู่สุรินทร์ แสดงว่าต้องผ่านบ้าน เพราะบ้านอยู่ประโคนชัยถ้าไปสุรินทร์ก็ต้องผ่านโคนชัย
ครับ
ปีเผลอๆมันขึ้นสองหน
<coughs> อ๋อเพื่อนเพื่อนชวนไปเที่ยวเพื่อนสาวหรือเพื่อนเพื่อนสาวหรือเพื่อนหนุ่มเนาะ
เขามีเพื่อนอยู่ที่สุรินทร์เนี่ยเขากลับบ้านไปเลือกตั้งอยู่เพื่อนผู้ชาย
อ๋อเพื่อนผู้ชาย
พากันไปเที่ยวเรื่อยมาตอนงานช้างนี่เขาก็ไปมา
มาดูคลิปยังถามอยู่เลยว่าพี่เป็นคนที่ไหน
<laughs> คนที่ไหน โอ้คนใช้ก็บอกว่า